มาค่ะพี่น้อง กินมะม่วงเบาว่าซั่น มะม่วงเบา ทางใต้นะคะ ส่งมาแต่กระบี่นะคะ หลายมื้อแล้วจนน่วมแล้วค่ะทุกคน อันนี้เฮ็ดข้นๆ มันห่างไปโพดเนาะ เนี่ย ข้นอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนผสมแค่ 3 อย่างนะคะ น้ำตาลเคี่ยวอีกแล้ว น้ำตาลเคี่ยวอีกแล้ว น้ำตาลเคี่ยว กะปิ แล้วก็บักพริก บักพริกผงนะคะ แค่นี้ ง่ายแฮง คันมีน้ำตาลเคี่ยวอะ เฮ็ดหยังก็มั่นใจ ว่ามันสิออกมาแซ่บมานัว จิ้มผักหวานมันบ่เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวอยู่นะคะ เปรี้ยวอยู่ โอ้ เผ็ดแล้วบัดเนี่ย บักพริกร้านย่านะคะ ย่าว่าบักพริกร้านนี้แซ่บเนาะ บักพริกนี่มีร้านแซ่บบ่แซ่บอยู่เด้ค่ะ บักพริกผง ออกสีแดงๆ นะ คันบักพริกสีแดงสดๆ เนี่ยแซ่บค่ะ แต่คันบักพริกแบบสีเข้มๆ อะไรเงี้ย ความหอมความหยังก็จะบ่คือกันค่ะทุกคน ไป บ่รู้ว่าได้ยินเสียงอันนี้บ่ เบา ทุกคน ไปละ อื้อหือ ลื่นละลื่นละเตะเขากูรถไหม ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว กินของเปรี้ยวแบบทำหน้าไม่เปรี้ยว ชาเลนจ์วะติ เว้าเองคิดเองนะคะ บ่มีใครมาอัดนำ ไปจ้ะ เพิ่นส่งมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว บู คำสุดท้าย ว่าไปกินน้ำก่อน คลิปนี้เอาความแซ่บมาเพียงเท่านี้นะคะ ผู้ใดมักกดติดตามไว้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ